มามาสวัสดีครับทุกคนมามาต่อเลยนะครับ หลังจากการพาที่แล้วนะครับ ด่านที่ใช้เวลานานมากที่สุดเนี่ยครับ อืม ผมว่าถือว่าใช้เวลานานครับต้องใช้เวลานานเลยเหรอไม่ใช่เวลาธรรมดา นี่ครับเราต้องใช้ปุ๊บนี่นี่นี่ไอ้นี้ตัวช่วยครับ คือแบบเราละลงทุนสูงครับ เพื่อการปฏิวัติครั้งนี้ เพื่อไม่ให้สงครามอ่ะยืดเยื้อมาถึงเราให้ได้ครับ ให้มากที่สุดนะครับ อืม ต้องชนะครับตอนนี้ คือเกมนี้ต้องให้ชนะให้ได้อะมันมีอีกสาม day ครับ อีกสองสาม day เลย ใช่ครับเราต้องซัดตรงนี้ให้จบเลย กำแพงเมืองแตกไปแล้วหนึ่งเมืองนะครับ ใช่ครับ กำแพงเมืองก็แตกไปแล้วนะครับตอนนี้ แตกไปหลายจุดเลยแหละครับ เกือบแตกนะครับ เราต้องถอยทัพมาหาเนี่ย ผมว่าฆ่าตัวตายเถอะครับผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เราเราไม่เราจะเก็บตังค์ให้ได้มากที่สุดเลยครับ เพราะความเสียหายเนี่ย นี่เดินไปก่อนแล้วกัน นิดนึง เราฆ่าตัวตายนะครับนี่จะฆ่าตัวตายนะ คือไม่มีเอว่าครับ ถ้าเหลือสิบสองตัว นอนรอกำแพงเมืองแตกได้เลยครับ ไล่เก็บตังค์ไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนครับ ต้องฆ่าพระไปด้วยครับ ไม่เราจำเป็นต้องฆ่าพระประชาชนอะไรพวกนี้ไปด้วย พิชิตได้แล้วครับ เบ็ดเสร็จความเสียหายเนี่ยครับ ตาที่สี่นี้ ความเสียหายนี่สูงมาก แลกจากการทหารเราเสียไปเกือบหลายร้อยนายนะครับ คือหลายหลายนายมาก ที่ต้องสละชีพเพื่อแผ่นดินนะครับ โดยการตายครั้งนี้เราก็จะจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อไม่ให้คนรุ่นหลังลืมเรานะครับ ไม่ลืมเรามากขนาดนั้นนะครับ เราจะเราจะก่อสร้างกำแพงใหม่หมดเลยนะครับ เพื่อไม่เพื่อไม่ให้มีความทรงจำบางอย่างมานะครับ นี่เสร็จใช่ไหมครับ ทหารเราตายไปเกือบหลายร้อยนาย เพื่อการปิดชีพครั้งนี้นะครับ เราได้จะสร้างกำแพงสองร้อยสองชั้นนะครับ เพื่อการป้องกันเมืองเพิ่มขึ้นอีก หรือว่าเราไม่ต้องสร้างดี สร้างให้ชั้นเดียวก็ดีครับ เพราะผมจะมาต่อพันหน้าเร็วขึ้นเลย มาสิครับ นี่ แล้วก็เราทำเป็นที่ป้องกันไว้ครับ เสร็จเราก็สร้างสร้างไปก่อนนะครับ มา โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวผมจบก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวผมค่อยไปต่อ part หน้าครับ เอาละครับทุกคนวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่มากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ สวัสดี